แม่นปัญญาวัดบ่เขามื้อนี้ ยืนให้กำลังใจ
ถึงฝนสิตกฟ้าสิฮ้องเสียงของสิไล่งัวก็ซามแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เพื่อ เอฟ ซี ขอร้องมา
บ่เป็นหยังคือบ่เขา
ฮะ
เป็นหยังคือบ่เขา
ของข่อยมีเมนูเด็ดๆก็นี่อีก
อืม
อืมแม่ชิ้นหนึ่งอ่ะ
อือหือ แม่งฝนก็ตกอีกวะนี่ ฮะ เอาพี่น้อง บ่มีเวียกเฮ็ดกินกับลูกกับหลานก่อนอื่นก็กราบสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel อหย่างนอติดปาก
สวัสดีครับผมบุญเติมหลอยซี่ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ ผมปืนครับสวัสดีครับผมว่าช็อกโกแลตครับ
อันนี้ เขาเรียกว่าปลาหมึกน้ำตก กินตากฝน
โอเคเดี๋ยวลองดูนะ
บ่รอบ่ต้องรอครับบ่ต้องเว้าหลายมื้อนี้ฝนตก กินเลยกินอย่างเดียว ได้เขาเอิ้นว่าตำปลาหมึกครับหมึกสาย มันจะขี้แตกว่าเราเฮือถือน้ำฝนเนี่ย อือหือ อือหือสตอ พี่น้อง ผักแก้ม นี่สตอ
อือหือ
อือหือ
แซ่บครับ
แซ่บปะ
แซ่บครับ
อือหือ
อืมว่าช้อนเหรอไหม ไม่เอาเหรอ
ต้องเข้าใจนะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝน อือหือ นี่สตอ อือหือ แม่ง ปักตะไคร่นะว่าไป อือหือ
อือหือ
อืม
อืม อืมโอ้ยเซ็กซี่จัง
เออเศร้าเราบัดนี้ฝน อือหือ
เป็นไง
อืม อ่ะอย่าง
อื้อหือ
อืม บ่ได้เฮ็ดวิธีกินให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แซ่บปะ
เสียบครับ
อืม
อืม
สดคำนี้ไงวะ
เป็นไงพี่บุญเติม
อืม
เป็นไง
เมื่อกี้มือไหนจับปลาหมึกวะ เดี๋ยวเข้าตาเหอะ บักปลอบ
อือหือ
อืม
สดตรงไหน สดเลย มีหลอดดูดอีกแล้วด้วยเนี่ย
ถ้าไม่มีหลอดก็ไปเอาสายผักบุ้งมาเด็ด นี่เลย
อือหือ เออเพิ่มมากลางห้องไหนนะ โอ้ยพอดีเลย ไปยืนกลางบ้านเนี่ย อืม
ว่าเชียว
เฮ้ย
บริการ
ฮันแน่ ขอโทษนะครับกลาง
ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องก็สร้างเพื่อ เอฟ ซี บ่เนี่ย
แม่นปัญญาวัดบ่เขามื้อนี่ ยืนให้กำลังใจ
ถึงฝนสิตกฟ้าสิฮ้องเสียงของสิไล่งัวก็ซ้ำแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เพื่อ เอฟ ซี ขอร้องมา
ว่าเป็นหยังคือบ่เขา
ฮะ
เป็นหยังคือบ่เขา
ของข่อยมีเมนูเด็ดๆก็นี่อีก
มีเมนูอีก
นี่อีกถ้าเบิ่งเลย
ช่องไหน
ฮะ
ช่องไหน
ต้องลืมดาก
<laughs> บ่เขา
ข่อยเด็ดก็นี่ถ้าเบิ่งโลด
อือหือ แซ่บ
บ่ไหว
บ่ไหว
หืม
เมื่อวานมึงเผ็ดมึงหนาว
หืม
เผ็ด
มาเติม
โอ้ ว่า ว่า
เห็นแล้ว
ลูกท่อนี่เห็นไหมเงี้ย
โอ้เห็นแล้ว
<laughs> กลัวเห็นคนเดียวเหงา
เผ็ด
เป็นไงเฮียน มาถือโฮมให้ลุงนะลูก พูดไปถืออยู่ข้างหลังกลางให้ว่าเออ เออพูดอย่าไปอีก อย่าไปอีกถอยไปอีก ถอยไปอีกเออเห็นเนาะ ถอยไปอีก ถอยไปอีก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 เห็นเนาะ ถอยไปอีก ถอยไปอีกเออเห็นเนาะ
อืม
อย่าไปพูดอีก เออเห็นนะเออกลางอยู่หันแหละ <laughs> แล้วมันกลางไงวะเอ้ว่าตรงไหนวะ <laughs> เออยืนกลางอยู่หันแหละ
หน้ากลางฟ้าฝนเราอยู่เลย
อืมเห็นบ่
อืม
อือหือ
น่ายืนกลางแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ
อืม
ไม่เราต้องปักตะไคร้
อือหือ สุดยอด เผ็ดเด้พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำนะ ขอโทษนะครับ อือหือ เผ็ดป่ะ
เผ็ดครับ
รับไม่ได้
มาเผ็ดกับเสียดอกหูฮ่าหูฮ่าอยู่
อืม
อือหือ
นี่ ทำมันเมี่ยงเลย
อืม แซ่บป่ะเออแซ่บ
ทานเบิด
เผ็ด เบิด เผ็ด
อือหือ
อืมนี่ชิ้นหนึ่งอ่ะ
เป็นไงบ้าง
เผ็ดครับ
เบิร์ดเราเฮ็ดจังได๋บัดนี้
กราบลาพี่น้องตัวอาบน้ำ
เฮียนฝนเศร้าตกแล้วล่ะ
อืม ก็เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
อืมขอโทษครับนะ เอาให้มันเบิดก่อน
ว่าไม่ยอมแพ้เขา หวานมันแรง
เป็นหยัง
เผ็ดครับ
อู้ เผ็ดแห้งขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้น่าเกลียดมากปึง
โอ้พี่
อู้เสียดายเบิดเร็วเถอะวะ กำลังแซ่บๆอ่ะ เบิดกะกราบลาเพิ่นตัวแต่เพิ่นเบิ่งหยังบัดนี้ อืมไว้สดน้ำจน อื้อหือ
แซ่บ
ครับผมบัดนี้ก็ เดี๋ยวขออนุญาตเทสแป๊บนึงครับ เฮียนเสียมาเซ็นนะเนาะ นี่เพิ่นถามหา เอฟ ซี เพิ่นถามหาลากินบ่เอ้ากินคำเดียว เอ้า กินโซ่พี่น้องเพิ่นโว้ยเดี๋ยวอีหลี สวัสดีเพิ่นก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า
ชื่อหยัง
ชื่อน้องปัน
น้องปัน น้องเฮียนบ่แม่นบ่
น้องเขียวเบิ้ง
หืมขอโทษนะครับอ่ะมื้อนี้ผมและทีมงานร้อยสี่กับพ่อไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ สำหรับคนที่มักอะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่บ่มักอะขอโทษขออภัยเด้อครับ อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนลำๆเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็กล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ